สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ Going CH นะครับ เปล่าผมให้จะมาเล่น Roblox นะ แบบคุ้นๆนะเบจิต้าจอมันบู แล้วก็ถามว่าทำไมคลิปดราก้อนบอลแซดคาคารอส18 ถึงไม่มีนะครับ ผมเขียนไว้ในชุมชนแล้วนะ ไฟล์มันเสีย คลิปมันเสียอะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเลยลงไม่ได้ แต่ 19 มีนะ 19 มี ผมเลยต้องทำคลิปนี้มาแทนนะครับ ไม่ใช่คลิปเล่น Roblox ดูสิ ผมแต่งเป็นตัวอะไร ตัวอะไร ผมจะเล่นเกมที่มีตัวละครตัวนี้อยู่นะครับ ปะ และเราก็เข้ามากันเรียบร้อยแล้วกับ Red Dead Redemption นะครับ และนี่ก็คือจอห์นมาร์ตัน ซึ่งผมไม่ได้จะมาเล่นเนื้อเรื่องให้ทุกคนดูนะครับ เพราะผมจะมาแค่แบบ เหมือนจะรีวิวมันก็ไม่ใช่ มาเดินเล่นแล้วกัน ก็ Red Dead Redemption ภาคหนึ่งก็ได้ลงในมือถือเป็นที่สักพักแล้ว ผมก็มาช้า แต่ก็มานะ เราไปอามาดิโลกันดีกว่า ก็เดี๋ยวไปถึงอามาดิโลแล้วเราค่อยคุยอะไรกันต่อแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรามาถึงอามาดิโลแล้วนะครับ ก็มาคุยกันต่อเลย ก็ถามว่าผมแบบพอจะเล่นไหวมันก็ frame rate 30มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปผูกม้าที่อามาดิโลเนี่ย ก็มันก็จะมี2เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกเวอร์ชัน Netflix ใครๆก็รู้ โหลดฟรีแต่ไม่มี Netflix เล่นไม่ได้นะ เวอร์ชัน2รถอย่างดังไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะ เวอร์ชันที่2เวอร์ชัน Rockstar 1,279 บาทสำหรับ Android 1,290 บาทสำหรับ iOS ก็รถอย่างดัง ก็นั่นเลยครับ ก็มันก็จะ iOS จะแพงกว่านะ ก็ส่วนตัวของผมใช้ Android แล้วก็ท่านเทียบแบบความคุ้มนะครับ ก็ถ้า Netflix อันหนึ่งปี 1,000 ปอนด์ 1,180 ก็เกือบ 1,200 แล้ว แต่ถามจริงเหอะหนึ่งปีใครจะแบบ ใครยังเล่นอยู่อ่ะ ไม่ใช่แบบเพิ่งโหลดนะ หมายถึงแบบถ้าเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนี้แล้วผ่านไปต่ออีก1ปี ผมคิดว่าผมจะเล่นอีกไหมอ๋อถ้าส่วนตัวผมถ้าใจรักจริงผมก็เล่นนะครับ เมื่อกี้เห็นมาตกมาแค่นั้นเลื่อนรถไปเยอะอยู่นะ <laughs> ก็ตัวละครเกมนี้มันบางนะครับ แต่ถามว่าเกมนี้ถือว่าคุ้มไหมเหรอ Netflix อาจจะคุ้มนะสมัครมาเล่นเดือนเดียวจริงๆอ่ะเดือนเดียวมันจบได้นะครับ ในเรื่องประมาณ10 ชั่วโมงอ๋อถือปืนอีก ผมจะไม่มายิงมั่วซั่วในเมืองอามาดิโลแล้วกันนะ มัน Red Dead ภาคนี้ตัวละครเราจะบางมากๆนะครับ เนื้อเรื่องถ้าเนื้อเรื่องยาวแบบ Red Dead 2อันเนี้ยซื้อเกมจริงอาจจะคุ้ม แต่อันนี้ไปซื้อแบบ Netflix ผมว่าคุ้มกว่านะ เพราะใครจะไปเล่นจนถึง1 ปีว่ามา แต่ส่วนตัวผมก็ ต้องโหลดมาเล่นนะครับ ใจรักอยู่แล้ว อุตส่าห์แต่งเป็นจอใน Roblox นะ ซึ่งถามว่าในเรื่องผมจะเล่นหรือเปล่า แบบอัดคลิป คิดดูก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เอา คาคารอตให้จบก่อน คาคารอตก็ กำลังทำมาให้ต่อเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ละ2คลิปนะ แต่ขอใบ้อะไรไว้หน่อย คาคารอตถ้าจบในเรื่องหลักเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นสัปดาห์ละคลิปนะครับ ก็ลองดูตอนนั้นอีกทีนะ ซึ่งมันคือปีหน้าอยู่แล้วครับ ก่อนจะจบคาคารอตเพราะมันนับ DLC ด้วยนะ ไม่ได้นับแค่เนื้อเรื่องหลักอย่าลืมนะครับ คาคารอตมี DLC ด้วยนะ ก็ ร้านปืนร้านยาร้านยา เอ้า <laughs> อะไรอะโดนลบเลยเหรอ ก็ถามว่าระบบเล็งเกมนี้มันดีไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่ขอร้านยา ไม่มีตังค์ ปาจอนไปเถอะ แต่คลิปนี้ไม่มีการ spoil ในเรื่องแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นแค่คลิป gameplay นิดหนึ่ง ของ Red Dead Redemption นะครับ ก็นั่นแหละ เจอเหยื่อแล้ว มีคนอยู่ไหมมี ผมต้องออกไปไกลๆจากแถวนี้นะครับ คือยังไงถ้าสมมุติใครอยากเล่นจริงๆก็ต้องยอมซื้อนะครับ ถ้าไม่มีคอมไม่มี P4 P5 P3 อะไรแบบนี้ครับ ก็ต้อง ซื้อสำหรับแบบแฟนคลับ ที่เล่นในมือถือนะ แฟนคลับ Rockstar ที่เล่นในมือถือนะครับ ซื้อมาเล่นกันได้ แต่ถามว่าทำไมผมถึงซื้อในมือถือ มันพกพาง่ายครับ ผมไม่ได้ซื้อใน P5 นะ แต่ขอไอ้นี่ Dead Eye จะหยิบปืนเหรอ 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 สวยสวยสวย เอ้า โอเค Dead Eye เกือบหมด เราข้ามมากันด้วย ไม่มีคนแถวนี้ใช่ไหม มา ภาคนี้มันเหมือนจะแล่เนื้อม้าได้แต่ม้านี้มันแล่ไม่ได้ เพราะงั้นเรารูทคนคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราหนีกัน เอาไป แล่เนื้อม้าใช่ไหมโอเคโอเคผมได้วิธีละผมไม่ต้องไปตามหาม้าธรรมชาติที่ละอยู่นี่เนี่ยม้า ทุกคน คงจะรู้ว่าผมคิดจะทำอะไรอยู่ เพราะงั้นมา ไอ้ม้า นะ ไม่สน ดูทุกคนดูนี่ไว้นะครับ อ๋อเก็บปืนเก็บปืน <laughs> เติมกระสุนทำไมอะ เก็บปืนเก็บปืน สกิน โอ้โหโอ้โห ถามว่าเถื่อนไหมเนี่ยก็ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยติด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  เอ้า ชอบท่ากระโดดท่ากระโดดผม ท่ากระโดดผมชอบกว่าภาคสองอีกนะ อ่าเนี่ยกระโดด ถ้ากระโดดมันดูดีกว่าภาคสองอีกมาผมคิดว่าดูดีผมชอบเขาเป็นเท่ว่ะ คือเกมเนี้ยตัวละครเรามันจะบางมากๆตัวละครจอของเราอะ รวมถึงไม่ spoil ไม่ spoil แล้วก็ Undead Nightmare ก็เล่นได้นะครับแต่ผม ถ้าผมอัดเกมเนี้ยหลังคาคารอสนะมีสิทธิ์อัดไหมมี สูงไหมไม่สูง ก็ถ้าจบคาคารอสผมคงจะไม่ได้มาอัด พวกนี้นะครับคาคารอสมันมีภาษาไทยนะผมแปลได้ไหมผมแปลได้แต่ผมไม่ค่อยอยากมาแปลนะครับ แค่นั้นเอง ก็อาจจะกลับไปอัด Roblox หลังจากจบคาคารอสนะ ปีนขึ้นได้ไหม ไม่ได้โห ก็แต่คิดดูอีกทีก่อนนะครับแต่ถ้าผมอัดคลิปเกมนี้จริงๆ Undead Nightmare ก็เล่นสิครับ แต่คิดอีกทีนะผมไม่ได้สัญญานะว่าจะอัดคลิปอะ ผมไม่เคยสัญญาว่าจะอัดคลิป Red Dead นะเตือนไว้ก่อนนะ Red Dead 2 เลยนะ ถ้าตกจากตรงนี้เลือดเราอาจจะลด นั่นไง ตกเรื่อยๆตายนะครับ ตัวเรามันบางมากๆนะ เราดูเลือดไม่ได้นะครับแต่เราสามารถกินยาได้เลย แต่ตอนนี้เรามอง นี่วอลฮอนเราเสกมาใหม่ นะ ไหน อ๋อ คือผมใช้ตัวเสกม้าไปแล้วใช่ปะ ใช่ ถ้ามันตายมันจะเกิดมาใหม่ แต่ตอนนี้เรามาตั้งแคมป์ดีกว่า ก็มาดูระบบแบบพื้นฐานนะครับ แต่โดนปืนแบบนี้คงจะยังไม่ได้ทำนะ แล้วอันนั้นใครอะ โดยวิ่งอะไรตรงนั้น มันรู้เหรอว่าผมไปทำอะไรมา เปลี่ยนเสื้อ มีเสื้ออะไรบ้างอะ ไม่มีสักเสื้อ เอ้า เสื้ออะไรอะ ลอง fast travel ดูไหม เราไป เอาตอนนี้มีแค่อามาเดโรกับแม็กฟาเรนแลนด์ แล้วก็กลับแม็กฟาเรนแลนด์ก่อนนะครับ เรายังไปบีเชอร์โฮปกับเม็กซิโกไม่ได้นะ อ๋อ มันว้าแบบนี้มันไม่ได้มีแอนิเมชันขึ้นมา อย่าบอกว่ามันแล่เนื้อไอตัวนี้ได้อะ ลองดูไหม Dead Eye ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> เขาก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ก็อะไรเกิดขึ้นจริงอะ สรุปคือ ผมแล่เนื้อไอตัว ฮะ โอ้โห โอเค เอฟเฟกต์เริ่มจาง ไป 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 เราจะไม่อยู่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่า YouTube อ่อนไหวขนาดไหน แต่ก็น่าจะขนาดนั้น หรือว่ามันทำแบบนี้ได้ เราจะค่อยๆสเตลไปนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน แล้วเราทำลายกระจกได้ไหม ไม่ได้นะครับ บ้านนี้มีอะไรให้รูทบ้างวะ ไม่มี เหรอ ไม่ได้ เสียงน่าจะเข้านะครับ เสียงเขาตะโกนคุยกัน ไม่จะตะโกนทำไม โอ้โห เข้าแหละ สภาพอย่างเงี้ยไม่น่าเหลือ อันนี้ม้าใครอะ มาเราจะลองมาดูแถวนี้รูทอะไรได้ไหม มีอะไรอ่ะ ผมเคยหยิบไปแล้วนี่ยังไม่เคย Revolver Ammo 12มันเข้าบ้านอะไรถูกหลังไหมเนี่ย ไปถ้าหลังมันเห็นข้างในได้น่าจะเข้าได้นะครับ เฮ้ยมันเป็นอะไรเมื่อกี้ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เราแค่จะลองมา เดลคิวเนี่ยฮู ยา เดดไอ ตาย ไม่ได้ละ ยิงไฟ แบบภาค2อ่ะ เอ้ยนี่ได้ ตาย โอเคทางสะดวกต่อทาง เราแอบเข้าไปปล้นต่อได้ เราเข้าไปปล้นกันต่อ โห เปิดตู้ได้ไหม เปิดอะไรได้ไหม ถ้าเป็นภาค2นี่เปิดได้ทุกอย่างเลยนะ นี่มันภาค1นะครับก็ตามนั้นภาค1ก็ไม่ได้ แต่ว่าดีมันก็ดีแต่มันก็สู้ภาค2ไม่ได้ มันมีระบบแบบ มันอันนี้มา ภาค2ไม่มีระบบนี้นะครับ ว่ามี Wi-Fi สวย แบบระบบ GTA V นะครับ อ้าว14 นาทีเหรอ ก็ขอโอเคมัน ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะ ผมก็ไม่ได้จะมารีวิวเนื้อเรื่องนะผมแค่จะมารีวิว gameplay นะครับก็ ขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้นะครับ หรือเปล่ายังไม่จบมันมีอีกตอนท้าย ตัดกลับไป Roblox เป็นไงบ้างครับ ผมกลับไปเว็บอะไรผมไปเล่นเกม ที่จอนจากมานะครับ เกมที่จอนมา เกมของจอนนะครับ ก็เป็นไง Red Dead Redemption มือถือนะครับก็ผมมาช้าแต่ก็มานั่นแหละ หวังว่าจะสนุกนะส่วนถามว่าผมจะมา ทำไมผมต้องเลือกแบบ อาบน้ำอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเลือกอะไรแต่ผมไม่ได้เข้าไปสำรวจหรอกนะครับคลิปนี้ผมมันคือคลิปของ Red Dead Redemption นะครับไม่ใช่คลิปแบบอาบน้ำนะแต่เข้ามาใน Roblox เพราะผมมีตัวจอนพอดีนะครับก็ขอจบคลิป ไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะครับ คิดยังไงก็ตามนั้นเลยครับ แต่ก็ขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่อง Dragon Ball Z Kakarot 18 พัง ขอโทษนะ ขอโทษ มือถือมันมีอะไรวะ วาร์ปอ๋อ ทางวาร์ปเฉยๆไม่มีอะไรปะจบคลิป